ไหนเขาว่าเลิกกัน คู่รักคลั่งรัก โชว์สวีทยามดึกในวันเกิดฝ่ายชาย ชาวเน็ตทำงานกันหนักมากเมื่อมีข่าวลือเมาท์สนั่นวงการบันเทิงว่าคู่รักเลิกเงียบ หลายคนโยงไปคู่รักหลายคนที่จับตามองว่าคู่ไหนไม่มีการโพสต์ภาพคู่มานานหนึ่งในคู่ที่ถูกโยงคือ เบส-รักษ์วนีย์ คำสิงห์ และพระเอกสุดฮอต ตงตง-กฤษกร กนกธร ซึ่งทั้งคู่และคุณพ่อสมรักได้ออกมาชี้แจงว่าไม่ใช่คู่นี้ ซึ่งก่อนหน้านี้เห็นภาพและคลิปอยู่บ่อยๆ คือไม่มีงานจากสถานการณ์โควิดเลยทำให้มีเวลาอยู่ด้วยกันบ่อย และพักหลังไม่ค่อยได้ลงรูปคู่ เพราะสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลาย งานก็รุมล้อม ต่างคนต่างไปทำงานกัน ล่าสุดสาวเบสก็ได้โพสต์คลิปเซอร์ไพรส์วันเกิดตงตง ลงในอินสตาแกรมใส่เพลงคู่ชีวิตพร้อมแคปชั่นว่า Happy Birthday My ตงตง นอกจากนี้สาวเบสและตงตงก็ได้จูงมือไปดินเนอร์สวีทหวานกันมุ้งมิ้ง เนื่องในวันเกิดของตงตง เบสได้ลงสตอรี่อินสตาแกรมหวานๆพากันดูวิวสวยๆบนตึกสูง สำหรับเซอร์ไพรส์วันเกิดตงตงก็ต้องรอลุ้นว่าจะอลังการงานสร้างขนาดไหน